ชำโบเลยนะฮะนน่กุ้มเกมกุ้มเกมธรรมะตมุตมิเน่น่ารักนะน่ารักนะตีนแมวนะฮะขึ้นไปอยู่บนหน้าแกเนี่ยนะฮะไอกรอบซีเพลงกรอบซีเปิดดนตรีด้วยเปิดดนตรีด้วยนี่อ่ะดูนะฮะสาวสาวสาวสวยสวยสวยด้วยนน่เปิดดนตรีแอวีว้านตายนะ และยิงช่วงกีบแล้วก็จะมีคนส่งสติ๊กเกอร์ตีนนะฮะอตีนแมวเนี่ยนะฮะขึ้นไปอยู่บนหน้าแกนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมฮะนี่น่ารักนะตีนไปอยู่บนหน้าตีนแมวเนี่ยนะฮะนี่ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะเราก็เลยต้องถามบอกหลวงพี่อีกแล้วเหรอหลวงพี่เนี่ยก่อนหน้านี้ไปอยู่วัดบ่อน้ําพระอินทร์หลวงตาสิ้นคิดอ้าวแล้วแกก็ออกมาอีกละไล่อยู่แกก็มาไลฟ์ติ๊กตอกกับสาว และเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกก็เพิ่งจะมีข่าวคราวเรื่องไปที่วัดหลวงพ่ออินทวายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าถูกขอให้ออกมาเพราะกลัวว่าแกไปป่วนล่าสุดแกก็มาไลฟ์ติกต็อกคนก็บอกเฮ้ยหลวงพี่เราไล้์กับผู้หญิงเนี่ยนะหลวงพี่ทําได้ยังไงเนี่ยแล้วมีแว่นตานะ ไม่มีเสียงเทศเลยนะมีแต่ฟันหลอหลอๆของหลวงพี่แล้วก็ยิ้มตะมุตะมิของหลวงพี่แล้วน้องๆก็เขินอายล่าสุดวันนี้เราก็เลยขอถามพระครูปรัตธีระเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะถามบอกหลวงพี่หลวงพี่ไปทําอะไรเนี่ย ก็คือบอกว่าตอนนั้นก็คือมีการไลฟ์สดอยู่หลวงพี่ก็เลยชี้แจงว่าระหว่างที่ไลฟ์สดก็ไลฟ์เสร็จปั๊บปรากฏว่ามีคนขอเข้ามาลักษณะเหมือนแบบประมาณขอร่วมไลฟ์ด้วยก็ทําอะไรไม่เป็นปรากฏไปกดพอกดเสร็จปุ๊บสาวสาวสาวสามคนนี้ก็เลยปรากฏตัวเข้ามาในไลฟ์แล้วถามว่าคุยอะไรกันหลวงพี่ก็บอกว่าก็แค่คุยธรรมะกันประมาณ15นาทีเท่านั้นเองน่ชวนคุยธรรมะแล้วยืนยันว่าไม่ได้ไปจีบผู้หญิงนะนี่เพราะแกคุยธรรมะ15นาทีแล้วก็กดลงแล้วเจ้าตัวก็บอกขอบคุณนะเพราะว่าในทิกต็อกเนี่ยม ได้รับของขวัญเนี่ยใส่แว่นให้แกนะฮะ,ะนี่แล้วก็มีตีนแมวเนี่ยนะฮะที่อยู่บนหน้าแกเนี่ยนะฮะอ้าวลองฟังเจ้าตัวชี้แจงหน่อยม,มีประเด็นเกี่ยวกับพระปีนเสาที่ไลฟ์ติกต็อกนะฮะแล้วก็มีเด็กสาว3าคนนะฮะขึ้นมาว่าเลาะก,กันกิ๊กกักนะ,ะไม่น่าว่ามันจะเป็นประเด็นทางสังคมไปได้นะฮะจริงๆ ก็เป็นเรื่องของอความด้อยประสบการณ์อของพระปีนเสาอย่างอาตมาเนี่ยไม่เก่งเรื่องโซเชียลนะฮะพอไลฟ์ิกต็อกเนี่ยพูดคุยสนทนาธรรมะอยู่นะะมันก็มีติกต็อกของกลุ่มเด็กสาวทั้ง3คนนั้นเน่ยเด้งขึ้นมาอาตมาก็ไม่รู้เป็นใครหรอกก็กดรับนะฮะ กดรับเสร็จแล้วก็มันก็เป็นการต้น